ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
ขณะที่เฉินเซี่ยงก้าวขึ้นไปบนเวที ใบหน้าของเขาผ่อนคลายเป็นอย่างมาก ไม่มีทางที่เขาจะกระวนกระวายนั่นเพราะคู่ต่อสู้ที่ทรงพลังทั้งสี่ล้วนไม่คณามือแม้แต่น้อย ด้วยท่าทีที่สงบนิ่งและมั่นใจของเฉินเซี่ยงทำให้คนอื่นๆนับถือเฉินเซี่ยงยืนอยู่บนเวทีพร้อมกับคู่ต่อสู้ทั้งสี่แม้พวกมันจะมีอายุยี่สิบปีแต่พวกมันค่อนข้างเตี้ย ลักษณะของพวกมันเทียบไม่ได้กับเฉินเซี่ยงที่มีอายุสิบเจ็ดปีเขาดูสุภาพดีและกระปรี้กระเปร่ามากกว่าเมื่อเทียบกับพวกนั้น เหลิงยู่หลานอยู่ในกลุ่มคนดูนางมองเฉินเซี่ยงอย่างจริงจังดวงตาที่งดงามและเย็นชาของนางสังเกตเฉินเซี่ยงด้วยความระมัดระวังราวกับต้องการมองเขาให้ทะลุปรุโปร่งแต่มันเหมือนกับหมู่เมฆปกคลุมทับซ้อนกัน ทำให้นางไม่สามารถสัมผัสถึงกลิ่นไอของเฉินเซี่ยงได้เริ่มได้ทันทีที่เสียงสัญญาณดังขึ้นคู่ต่อสู้ทั้งสี่ คนพุ่งตรงมายังเฉินเซี่ยงด้วยความเร็วสูงสุดพร้อมระเบิดปราณแท้จริงที่แข็งแกร่งห่อหุ้มหมัดข้างหนึ่งเอาไว้ทุกคนเห็นได้อย่างชัดเจนว่าหมัดของแต่ละคนปลดปล่อยปราณแท้จริงที่น่ากลัวปริมาณมหาศาล ดูราวกับว่ามันสามารถถล่มภูเขายักษ์ให้กลายเป็นเศษหินก้อนเล็กๆได้เลยทีเดียวเฉินเซี่ยงยังคงยืนนิ่งพร้อมเอามือไพโล่หลังไว้เช่นนั้นหมัดที่ดุดันทั้งสี่ พุ่งตรงมาที่หน้าอกของเขาพร้อมกับระเบิดคลื่นปราณอันรุนแรงจนกลายเป็นลมกระโชกแรงที่น่าหวาดกลัวทั่วทั้งเวทีการแข่งขันสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงและใกล้จะทรุดตัวลงในตอนนั้นหัวใจของผู้ชมทุกคนดูราวกับจะหยุดเต้น หมัดทั้งสี่ช่างน่าหวาดหวั่นยิ่งนักอีกทั้งมันยังพุ่งเป้าไปที่เป้าหมายเพียงหนึ่งเดียวนักสู้เพียงหนึ่งคนแม้จะแข็งแกร่งดุจเหล็กกล้าแต่กลับถูกทำลายได้โดยง่ายด้วยแรงกดดันอันมหาศาลเช่นนี้ เพียงแต่เฉินเซี่ยงไม่ใช้บุรุษธรรมดาสามัญเมื่อหมัดทั้งสี่กระทบเข้ากับหน้าอกท่าทางของเขาไม่ได้เปลี่ยนไปแม้แต่น้อยความจริงแล้วใบหน้าของเขาผ่อนคลายเป็นอย่างมากขณะที่เขายืนอยู่ตรงนั้น ทำให้ผู้ชมทั้งหมดกลับกลายเป็นเงียบสนิทยืนอึ้งอย่างง่วงมาราวกับตุ๊กตาหินใบหน้าของพวกเขาทั้งหมดแสดงออกเป็นคำเดียวกันคือประหลาดใจเหลิงยู่หลานขมวดคิ้วแน่นนางเพ่งสายตามองเฉินเซี่ยง ใบหน้าที่ดูเป็นผู้ใหญ่ภาคภูมิและเย็นชาต่างถูกแต่งแต้มด้วยความประหลาดใจลงไปแทนถึงแม้นางจะใช้ปราณแท้จริงทั้งหมดที่มีกลับต้านทานหมัดทั้งสี่ได้เพียงฉิวเฉียดแต่เฉินเซี่ยงกลับไม่ใช้ปราณแท้จริงใดๆ ไม่ได้เตรียมตัวป้องกันใดๆดูเหมือนเขาไม่ได้ตั้งอกตั้งใจรับหมัดทั้งสี่เลยด้วยซ้ำที่เฉินเซี่ยงไม่ใช้ปราณแท้จริงเป็นเพราะในตอนนี้เขาอยู่ในระดับที่แปดขอบเขตนักสู้ อีกทั้งร่างกายของเขาเองยังแข็งแกร่งเป็นอย่างมากจากการชำระร่างกายที่สัตว์ปีศาจอมตะสำหรับเขาแล้วไม่ว่าคู่ต่อสู้จะอยู่ในระดับหนึ่งหรือระดับหกขอบเขตนักสู้ล้วนไม่ต่างกันการโจมตีของพวกเขาแค่ทำให้รู้สึกคันๆเท่านั้นแน่นอนนอกจากทุกๆคนที่ตกใจอยู่แล้วผู้ที่หวาดผวามากที่สุดเป็นบุรุษทั้งสี่ที่จู่โจมเขาเมื่อครู่ความรู้สึกเหมือนกับว่าพลังที่พวกมันใช้ออกไปนั้นถูกดูดลงท่อระบายน้ำจนหมดสิ้น พลังอันมากมายมหาศาลที่พวกมันทุ่มลงไปในการโจมตีเมื่อครู่หายไปอย่างไร้ร่องรอยทำให้พวกมันทั้งหมดเกิดข้อกังขากับพลังของตนว่ามันง่ายที่ผู้อื่นจะต้านรับขนาดนั้นเลยหรือ แม้ว่าพวกมันทั้งหมดจะผสานการโจมตีแต่กลับไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับร่างกายของเฉินเซี่ยงเลยพวกมันทั้งหมดถอยหลังกลับอย่างรวดเร็วถ้าเฉินเซี่ยงไม่ได้จริงจังกับการต้านรับพลังที่พวกมันทั้งสี่ โจมตีพร้อมกันอีกทั้งยังไม่กระดิกตัวแม้แต่นิดเดียวนั้นก็จินตนาการได้เลยว่าเขาสวมควรทรงพลังเป็นอย่างมากเฉินเซี่ยงเปิดตาขึ้นเต็มที่ขณะที่ปรากฏปราณสังหารไหลทะลักออกมาจากร่างกายพวกมันทั้งสี่ คนถูกอาบชโลมไปด้วยความกระหายเลือดทั่วร่างคล้ายถูกแช่แข็งราวกับพวกมันจมดิ่งลงสู่ขุมนรกอเวจีแห่งการสังหารราวกับเฉินเซี่ยงเป็นพระเจ้าแห่งการสังหารราวกับพวกมันเป็นลูกแกะตัวน้อยที่ถูกส่งเข้าโรงเชือด พวกเจ้าต้องการจะยอมแพ้โดยตนเองหรือให้ข้าเป็นคนลงมือน้ำเสียงของเฉินเซี่ยงเต็มไปด้วยเจตนาสังหารนี่คือความน่าสะพรึงกลัวของของแท้นี่คือปราณสังหารที่เป็นผลมาจากการฝึกทักษะสังหารใจของ ทักษะศักดิ์สิทธิ์แห่งพยัคฆ์ขาวซึ่งเป็นการเพิ่มแรงกดดันแก่จิตวิญญาณขณะที่เสียงของเฉินเซี่ยงดังขึ้นทั้งคนสี่ที่ยืนนิ่งพลันถอยห่างออกไปทันที เมื่ออยู่ภายใต้เจตนาสังหารที่น่าสะพรึงกลัวพร้อมกับความรู้สึกราวกับพระเจ้าแห่งการสังหารของเขาทำให้วิญญาณของพวกมันลอยออกจากร่างไปเนิ่นนานด้วยความช่วยเหลือของสัมผัสศักดิ์สิทธิ์ ทำให้ไม่มีผู้ใดหลงเหลือจิตใจที่จะสู้ต่อได้อีกแล้วตั้งแต่เริ่มต้นจนจบเฉินเซี่ยงยังไม่ได้ขยับตัวแม้เพียงนิดเขาเพียงทำให้ทั้งสี่คนหวาดกลัวกลัวและเข้าสู่รอบรองชนะเลิศไปอย่างง่ายดาย ผลลัพธ์ที่ได้ล้วนเหนือกว่าที่ทุกคนคาดหวังไว้ เหล่าผู้คนที่ได้เข้าสู่รอบรองชนะเลิศต่างต้องประสบกับแรงกดดันมหาศาลจากการเผชิญหน้ากับอสุรกายเช่นเฉินเซี่ยงโอกาสในการชนะของพวกเขาลดลงเป็นอย่างมาก รอบต่อไปแบ่งออกเป็นสี่กลุ่มกลุ่มละสองคนและต้องสู้กันเองภายในกลุ่มเป็นตระกูลเหยาอีกเช่นเคยที่เป็นผู้แบ่งกลุ่มแต่ลำดับการแข่งขันยังไม่ได้ประกาศออกมาเฉินเซี่ยงไม่ได้กล่าวอันใดในสายตาของเขา ไม่ว่าใครที่เขาต้องสู้ด้วยล้วนไม่ต่างกันแม้ตระกูลเหยาจะพยายามใช้ลูกเล่นสกปรกมากมายแต่ที่พวกมันพยายามไปทั้งหมดล้วนไร้ประโยชน์คู่ต่อสู้ของเฉินเซี่ยงในรอบต่อไปคือสมาชิกตระกูลเหยา ดูเหมือนว่ามันจะเป็นพี่ชายของเหยาเทียนหัว ชื่อของมันคือเหยาเฉง และมันอยู่ในระดับหกขอบเขตนักสู้นั่นทำให้เฉินเซี่ยงประหลาดใจไปชั่วครู่ แต่เขาก็คาดเดาสิ่งต่างๆได้อย่างรวดเร็ว ดูเหมือนว่าเขาจะเข้าใจอำนาจของตระกูลเหยาอย่างชัดเจน พวกมันจัดเตรียมให้บางคนในตระกูลของพวกมันเข้าแข่งในรอบต่อไป ไม่ต้องสงสัยเลยว่ามันต้องเล่ห์กลสกปรกบางอย่างเป็นแน่ ลูกศิษย์ในตระกูลเหยามักจะปลูกสมุนไพรวิญญาณหรือไม่ก็เรียนรู้ทักษะการปรุงยา แรกเริ่มเดิมทีความแข็งแกร่งของพวกมันนับว่าตามหลังคนอื่นๆอย่างมาก แต่เหยาเทียนหัวกลับเป็นข้อยกเว้น เพราะมันสามารถเรียนรู้การปรุงยาพร้อมทั้งมีพลังมหาศาล ถึงอย่างนั้นมันได้หายสาบสูญไปที่ใดล้วนไม่มีใครทราบ ทำให้ตระกูลเหยาในตอนนี้ขาดลูกศิษย์ที่โดดเด่นหลักๆแล้วตระกูลเหยาใช้เม็ดยาของพวกมันดึงดูดตระกูลอื่นๆและเหล่านักสู้ไร้สังกัดจำนวนมากเพียงเพื่อให้ปักหลักภายใต้อำนาจของพวกมัน เฉินเซี่ยงแข่งขันในวันสุดท้ายของรอบสอง เริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปจะมีการต่อสู้สองรอบต่อวันรอบแรกตอนเช้าและรอบที่สองตอนบ่ายเฉินเซี่ยงไม่ได้เกี่ยวข้องกับผู้ใดจึงไม่ได้มาดูการแข่งขันในรอบเช้า เขารู้สึกว่ามันจะดีกว่าถ้าใช้เวลาไปกับการฝึกฝนการปรุงยาสองวันผ่านไปเฉินเซี่ยงมุ่งหน้ามายังตระกูลเหยาหลังจากทานอาหารเที่ยงเสร็จแม้ว่าเขาจะไม่ได้มาดูการแข่งขันสามรอบที่จัดขึ้นเมื่อสอง วันที่แล้วรวมถึงรอบที่แข่งเมื่อเช้านี้แต่เขาก็รู้ว่าใครเป็นผู้ชนะมกุฎราชกุมารและเหลิงยู่หลานทั้งสองต่างได้รับชัยชนะทั้งสองจะได้ต่อสู้กันในวันพรุ่งนี้ตอนเช้า การแข่งขันระหว่างมกุฎราชกุมารและบุตรสาวของแม่ทัพใหญ่สมควรได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก บางที พรุ่งนี้ข้าอาจจะมาชม เฉินเซี่ยงตั้งใจไว้เช่นนั้นขณะที่เขาก้าวขึ้นไปบนเวทีเพื่อรอคอยเหยาเฉง สำหรับการต่อสู้ระหว่างเฉินเซี่ยงและเหยาฉง ผู้คนต่างคิดว่าเฉินเซี่ยงจะสามารถเอาชนะได้อย่างง่ายดาย แต่ถึงกระนั้นพวกเขายังไม่แน่ใจว่าเหตุใดตระกูลเหยาถึงยอมให้เหยาฉงเผชิญหน้ากับเฉินเซี่ยง ดูราวกับว่าส่งเหยาฉงไปทำงานที่ไม่เห็นคุณค่าและไร้ความหมาย ความแข็งแกร่งที่เจ้าแสดงออกมานั้น สมควรที่จะได้ชื่อว่าเป็นผู้ชนะเหยาเทียนหัว ข้าหวังว่าน้องเฉินจะเมตตาข้าสักเล็กน้อย เหยาฉงเดินเข้ามาใกล้เฉินเซี่ยงพร้อมกล่าวด้วยรอยยิ้ม เหยาเฉงและเหยาเทียนหัวมีลักษณะที่คล้ายกัน คือเศษเสี้ยวของความเย่อหยิ่งที่เห็นได้ชัดบนใบหน้าของพวกมัน แต่ดูเหมือนเหยาฉงจะมีน้อยกว่ามาก เฉินเซี่ยงไม่ได้ใส่ใจผู้เยาว์ของตระกูลเหยารวมทั้งมารยาทของมันผู้นี้ เขากล่าวด้วยรอยยิ้ม เช่นนั้นเราควรจะเริ่มกันได้แล้ว ทั้งสองคนแยกออกจากกันอย่างรวดเร็ว เริ่มได้ ทันทีที่ให้สัญญาณ เฉินเซี่ยงเห็นร่องรอยความโหดเหี้ยมและเล่ห์กลปรากฏในดวงตาเหยาเฉง เฉินเซี่ยงลอบตกใจเล็กน้อย เขารู้ว่าต้องมีเล่ห์เหลี่ยมสกปรกบางอย่างแน่นอน เหยาฉงเป็นผู้เริ่มก่อนมันกระโดดพุ่งตรงมายังเฉินเซี่ยง หมัดทั้งสองข้างเคลือบคลุมไปด้วยปราณเพลิงร้อนแรงที่ทะลักออกมา เมื่อเห็นหมัดพุ่งตรงมาหาเขาเฉินเซี่ยงหลบหลีกในทันทีแต่ทันใดนั้นทั่วร่างของเขากลับไม่อาจขยับเขยื้อน ไม่อาจดึงความแข็งแกร่งออกมาแม้เพียงนิด ไม่อาจโคจรปราณแท้จริงของตนจนทำให้หัวใจของเขาจมดิ่งด้วยความตกใจ ใบหน้าเหยาชงแปรเปลี่ยนเป็นดุร้ายพร้อมกล่าวด้วยน้ำเสียงหนักแน่น เฉินเซี่ยงเจ้าเสร็จแน่ หมัดเพลิงทั้งสองข้างพุ่งตรงมายังร่างของเฉินเซี่ยงอย่างบ้าคลั่ง แค่พริบตาเดียวหน้าอกและศีรษะของเฉินเซี่ยงพลันถูกกระแทกอย่างรุนแรงด้วยหมัดทั้งสองข้างนั้น นี่มันบ้าอะไรเนี่ยจริงๆแล้วมันอยู่ระดับเจ็ด ขอบเขตนักสู้ เฉินเซี่ยงคาดไม่ถึงว่าเหยาชงจะปิดบังความแข็งแกร่งเอาไว้ แต่สิ่งที่ทำให้เฉินเซี่ยงโกรธที่สุดคือเล่ห์เหลี่ยมน่ารังเกียจที่เหยาชงใช้ ทำให้ร่างกายเขาอ่อนแอและไม่สามารถเค้นปราณแท้จริงออกมาได้ โชคร้ายที่ร่างของเฉินเซี่ยงแข็งเสียยิ่งกว่าหิน แม้จะมีความแข็งแกร่งระดับเจ็ดขอบเขตนักสู้และจู่โจมโดยที่เขาไร้การป้องกัน ยังทำให้เฉินเซี่ยงได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อย นั่นทำให้เหยาฉงรู้สึกหวาดกลัวราวกับเห็นผีตอนกลางวันแสกๆ เมื่อตอนที่เจ้าพูดคุยกับข้าเจ้าปล่อยพิษไร้สีไร้กลิ่นจากปากของเจ้า ทำให้เส้นลมปราณของข้าเป็นอัมพาต ข้าเลยไม่สามารถโคจรปราณแท้จริงได้ ใช่ไหม เฉินเซี่ยงกระซิบอย่างแผ่วเบาดวงตาที่กระจ่างใสและสงบนิ่งจ้องมองไปยังเหยาฉง เหยาฉงคาดไม่ถึงว่าคู่ต่อสู้ของมันจะพบวิธีที่มันใช้ได้เร็วขนาดนี้ มันไม่ได้ยอมรับหรือปฏิเสธคำกล่าวของเฉินเซี่ยง แต่กลับกันมันพยายามจู่โจมเฉินเซี่ยงรุนแรงมากขึ้น บ้าคลั่งมากขึ้น
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ